สวัสดีนะจ๊ะทุกคน มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำปลาอ้วน วันนี้ก็ทำก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมนะจ๊ะ กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวอั่นก๋วยเตี๋ยวหมูล่ะแต่ว่าใส่อันซี่โครงไก่ แซ่บ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ใส่ผักตำลึง แซ่บๆนำกันจ้ะ อืม อืม ผักอะ ไม่ผักสดอืม อืม ชื่นใจ เส้นวุ้นเส้นกับ เส้นหมี่ร่วมกัน ซดน้ำมีแห้งได้แรงอก อืม อืม ฝนตกดีบ่พี่น้องทางบ้าน ทางบ้านป้าอ้วน อาทิตย์หนึ่งตกเทื่อหนึ่ง บ่ได้เข้าหน้าฝนเนาะ แต่ก็ยังดีที่ยังตกมาให้ พอได้คลายร้อนจักหน่อย อืมโอ้ฟง อืม เผ็ด น้ำตาแตกแล้วพี่น้องเอ้ย บักพริกเผ็ดมากเลย ใส่ช้อนชาเดียวเด่น ช้อนน้อยๆเห็นไหมช้อนที่เขาตักพริกช้อนน้อยๆเห็นไหม แบบเผ็ด อืม ลาบสำนีพี่น้องเพราะว่าจะไปกินน้ำน้ำตาไหลแล้วเผ็ดแห้งขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้ะพี่น้อง